ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงคุ้มครองข้าพเจ้า ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ ข้าพเจ้าทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า และทรงเป็นผู้กำหนดชีวิตของข้าพเจ้า พระองค์เท่านั้นทรงคุ้มครองชะตาชีวิตของข้าพเจ้าให้ปลอดภัย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้กอบกู้ข้าให้รอด อัลเลลูยา ข้าพเจ้าถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นที่ปรึกษาของข้าพเจ้า แม้ยามค่ำคืน จิตใจก็ยังพร่ำสอนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าไว้เบื้องหน้าข้าพเจ้าเสมอ ถ้ามีพระองค์ประทับอยู่เบื้องขวา ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้กอบกู้ข้าให้รอด อัลเลลูยา ดังนั้นหัวใจข้าพเจ้าจึงร่าเริง วิญญาณข้าพเจ้าก็ยินดี ร่างกายของข้าพเจ้าจะพักผ่อนอย่างปลอดภัย เพราะพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าไว้ในแดนมรณะ จะไม่ทรงปล่อยให้ผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์ต้องเผชิญเหวลึก องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้กอบกู้ข้าให้รอด อัลเลลูยา พระองค์จะทรงสอนข้าพเจ้าให้รู้จักหนทางแห่งชีวิต ข้าพเจ้าจะยินดีอย่างเต็มเปี่ยมเมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์ ข้าพเจ้าจะมีความสุขตลอดไปเมื่ออยู่เบื้องขวาของพระองค์ องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้กอบกู้ข้าให้รอด อัลเลลูยา